เงาแห่งดอลลาร์ เมื่ออเมริกาคุมค่าเงินของโลก เสียงเครื่องพิมพ์เงินของประเทศมหาอำนาจหนึ่งเคยสั่นสะเทือนโลก โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว หลังสงครามโลกครั้งใหญ่ ประเทศทั้งหลายอ่อนแรง สหรัฐอเมริกากลายเป็นผู้ถือทองคำรายใหญ่ที่สุดในโลก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าอำนาจเหนือค่าเงิน ดอลลาร์กลายเป็นเลือดของระบบเศรษฐกิจโลก ทุกประเทศต้องมีไว้เพื่อซื้อขายน้ำมัน ชำระหนี้ และรักษาเสถียรภาพของตนเอง รัฐบาลอเมริกาสามารถออกเงินได้เท่าที่ต้องการ เพราะทั่วโลกพร้อมจะรับธนบัตรของตนเหมือนของมีค่า ทองคำที่เคยเป็นศูนย์กลางถูกแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นในสหรัฐ แต่ความเชื่อมั่นคือสิ่งเปราะบาง มันไม่ใช่ทองที่จับต้องได้ หากเปรียบเศรษฐกิจโลกเป็นเรือใหญ่ ดอลลาร์คือหางเสือที่ควบคุมทิศทางการล่อง แต่เมื่อเรือลำนี้เอียงเล็กน้อย ทุกประเทศที่นั่งอยู่ต่างต้องแกว่งตาม ดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางสหรัฐประกาศเพียงครั้งเดียว สามารถสั่นสะเทือนตลาดหุ้นทั้งเอเชีย เงินทุนไหลเข้าออกประเทศต่างๆ เหมือนกระแสน้ำเชี่ยว ดอลลาร์แข็ง เมื่ออเมริกาขึ้นดอกเบี้ย ดอลลาร์อ่อน เมื่อเฟดผ่อนคลาย นั่นหมายความว่า ความมั่งคั่งของประเทศอื่นอยู่ในมือของใครบางคน ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมเล็กๆ ที่วอชิงตัน สิ่งนี้คืออำนาจอันลึกลับที่ไม่ต้องประกาศสงคราม แต่ออกฤทธิ์ได้แรงกว่าอาวุธใดในโลก เมื่อดอลลาร์แข็ง ประเทศที่มีหนี้เป็นดอลลาร์ต้องจ่ายแพงขึ้น เมื่อดอลลาร์อ่อน เงินในประเทศอื่นกลับดูแข็งโดยเปล่าประโยชน์ โลกทั้งใบจึงต้องมองหน้าสหรัฐทุกครั้งก่อนจะตัดสินใจขยับ หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า เหตุใดค่าเงินของตนจึงต้องขึ้นลงตามคำพูดของประเทศเดียว ทำไมการขึ้นดอกเบี้ยที่อเมริกา จึงทำให้คนในเอเชียต้องจ่ายหนี้แพงขึ้น ทำไมตลาดโลกต้องรอฟังคำประกาศจากเฟดเหมือนรอฟังคำตัดสินของศาลสูงสุด ภาพลวงตาของดอลลาร์ดูเหมือนมั่นคง แต่ในความจริงแล้วมันคือกระดาษที่มีมูลค่าจากความเชื่อร่วมของมนุษย์ทั้งโลก ถ้าความเชื่อนั้นสั่นไหว ดอลลาร์ก็ไม่ต่างจากเศษธนบัตรธรรมดา ในศตวรรษใหม่นี้ โลกเริ่มเห็นรอยร้าวที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน การถือทองคำของธนาคารกลางประเทศต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายประเทศลดการถือพันธบัตรอเมริกา และหันไปใช้สกุลอื่นในการค้าขายพลังงาน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเงียบงันใต้เงาของดอลลาร์ ความตึงเครียดระหว่างประเทศ มหาอำนาจเศรษฐกิจสหรัฐที่พิมพ์เงินจำนวนมหาศาลเพื่อกระตุ้นตลาดทำให้โลกเริ่มรู้สึกว่า ค่าเงินนี้อาจไม่คงทนเหมือนที่เคยเชื่อ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤต ทองคำจึงกลับมาเป็นตัววัดความกลัวของโลก ยิ่งคนกลัวมาก ทองก็ยิ่งสว่างขึ้น สิ่งน่าสนใจคือ แม้ดอลลาร์จะยังคงเป็นสกุลหลัก แต่ในโลกเบื้องลึก กลุ่มประเทศใหญ่กำลังสร้างเครือข่ายการค้าระหว่างกัน โดยไม่ต้องใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลาง นี่คือการสั่นสะเทือนทางโครงสร้างที่อาจเปลี่ยนกติกาโลกโดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว นักวิเคราะห์หลายคนเริ่มเปรียบเงาแห่งดอลลาร์เมื่ออเมริกาคุมค่าเงินของโลก ทุกครั้งที่สหรัฐอเมริกาขยับ โลกทั้งใบเหมือนสั่นสะเทือนตาม เหมือนดอลลาร์คือหัวใจของระบบเศรษฐกิจที่เต้นอยู่กลางอกของโลกทั้งใบ เสียงเต้นนั้นดัง ทุกครั้งที่ธนาคารกลางของพวกเขาประกาศดอกเบี้ยขึ้นหรือลง เสียงเดียวที่สะท้อนถึงทุกมุมโลก ไม่เว้นแม้แต่ตลาดเล็กที่สุดในเอเชีย ในวันที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง โลกที่แตกสลายต้องการศูนย์กลางใหม่ ประเทศมหาอำนาจแห่งตะวันตกถือทองคำไว้มากที่สุด และใช้ความมั่งคั่งนั้น สร้างระบบใหม่ที่ให้ดอลลาร์เป็นเสาหลัก ทุกประเทศต้องถือเงินสกุลนี้เพื่อซื้อขายระหว่างกัน เหมือนมีเทพผู้คุมกระแสเงินทองอยู่เบื้องหลังระบบเศรษฐกิจ ดอลลาร์จึงไม่ใช่เพียงค่าเงิน แต่กลายเป็นเครื่องมือทางอำนาจ รัฐบาลอเมริกาสามารถใช้มันเปิดสงครามทางเศรษฐกิจได้ โดยไม่ต้องยิงกระสุน เพียงขึ้นดอกเบี้ยหรือลดปริมาณ แต่ความมั่นคงที่เห็นนั้นแท้จริงเปราะบางกว่าที่คิด ดอลลาร์ตั้งอยู่บนสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อร่วมของมนุษย์ทั่วโลก ว่ามันคือของแท้ มีมูลค่าและจะไม่ล่มสลาย ทว่าเมื่อเกิดวิกฤตศรัทธานี้มักสั่นไหว เช่นในยุคที่สหรัฐพิมพ์เงินมหาศาลเพื่ออุ้มเศรษฐกิจ หลังจากนั้นเงินที่เพิ่มขึ้นโดยไม่มีทองรองรับ กลับกลายเป็นเงาราคะ ที่ทำให้คนเริ่มตระหนักว่า ความมั่นใจนั้นอาจไม่ยั่งยืน ความจริงคือ ทุกครั้งที่ดอลลาร์แข็ง ประเทศที่กู้หนี้เป็นดอลลาร์ต้องจ่ายหนักขึ้น บริษัทในประเทศกำลังพัฒนา มีหนี้สินเพิ่มขึ้นทันทีโดยไม่ต้องทำอะไรเลย และเมื่อดอลลาร์อ่อน สินทรัพย์ในประเทศอื่นดูเหมือนมั่งคั่ง แต่กลับเปราะบางในเชิงมูลค่าที่แท้จริง โลกทั้งใบเหมือนถูกผูกไว้ด้วยเชือกเส้นเดียว ซึ่งปลายเชือกนั้นอยู่ในมือของสหรัฐเพียงผู้เดียว นักวิเคราะห์บางคนกล่าวว่า ดอลลาร์คืออำนาจที่มองไม่เห็น เพราะมันทำงานในเงามืดของระบบธนาคารกลาง ทุกประเทศต้องใช้แต่ไม่สามารถควบคุมได้ การพึ่งพามากเกินไปทำให้เกิดความกลัว ความกลัวนั้นเองที่ผลักให้หลายประเทศเริ่มมองหาทางออก จีนเริ่มสะสมทองคำรัสเซีย เร่งซื้อโลหะมีค่า ประเทศในเอเชียบางแห่งลดการถือพันธบัตรสหรัฐ หลายประเทศเริ่มค้าขายพลังงานโดยไม่ผ่านดอลลาร์ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เงียบงันแต่ทรงพลัง เป็นสัญญาณของยุคที่กำลังเปลี่ยน เมื่อทองคำเริ่มกลับมามีบทบาท โลกเริ่มเห็นว่ามูลค่าที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่อยู่ในของจริงที่จับต้องได้ ความเชื่อในดอลลาร์จึงเริ่มถูกทดสอบอย่างช้าๆ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตทางการเงิน ผู้คนกลับวิ่งเข้าหาทองเหมือนสัญชาตญาณเตือนว่า สิ่งที่มั่นคงจริงไม่ใช่กระดาษ แต่คือสิ่งที่มาจากผืนดิน สิ่งที่น่าทึ่งคือดอลลาร์เองก็ต้องพึ่งทองคำในทางอ้อม เพราะเมื่อราคาทองพุ่งขึ้น มันคือสัญญาณว่าโลกกำลังหมดศรัทธาในค่าเงิน เมื่อทองตก ดอลลาร์จะแข็ง ราวกับได้อำนาจกลับคืน ทั้งสองสิ่งจึงสัมพันธ์กันเหมือนเงากับแสง ไม่มีสิ่งใดอยู่ได้โดยลำพัง และในช่วงเวลานี้ เงาของดอลลาร์กำลังยาวขึ้น มันไม่ได้ล่มสลายในทันที แต่เริ่มแสดงให้เห็นรอยร้าวที่กระจายอยู่ทั่วระบบ ประเทศต่างๆ เริ่มถามตนเองว่า จะปล่อยให้อนาคตของเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนกลุ่มเล็กที่อยู่อีกฟากโลกไปอีกนานเท่าไหร่ บางทีสิ่งที่เรียกว่าอำนาจดอลลาร์อาจไม่ได้อยู่ที่กระดาษที่พิมพ์ออกมา แต่อยู่ในใจของคนที่ยอมรับมัน และเมื่อความเชื่อเริ่มแปรเปลี่ยน พลังนั้นก็จะค่อยๆ สลายไปอย่างเงียบงาม เหมือนทะเลที่ค่อยๆ ถอนคลื่นกลับสู่ฝั่ง นี่คือเงาที่ทอดยาวปกคลุมโลกมานานกว่าครึ่งศตวรรษ เงาที่ทำให้เศรษฐกิจหมุนตามคำสั่งของประเทศเดียว แต่ในเงานั้นเองกำลังมีแสงใหม่ปรากฏขึ้น เป็นแสงของทองคำที่เริ่มสะท้อนจากทั่วทุกมุมโลก เตือนเราว่าไม่มีอำนาจใดอยู่เหนือกาลเวลา และแม้แต่ดอลลาร์ก็ไม่อาจยืนอยู่ในแสงเดียวตลอดไป ธนาคารกลางใต้เงาทอง เมื่อประเทศเริ่มไม่ไว้ใจดอลลาร์ ในโลกที่ทุกประเทศถือเงินกระดาษที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด มีเพียงไม่กี่สิ่งที่ให้ความรู้สึกมั่นคงแท้จริง และหนึ่งในนั้นคือทองคำ โลหะสีเหลืองที่นิ่งเงียบ แต่สะท้อนแสงได้แรงพอจะทำให้ผู้มีอำนาจทั่วโลกต้องหันมามอง หลายปีที่ผ่านมาขณะที่สื่อมวลชนจับตาตลาดหุ้นและเทคโนโลยี ธนาคารกลางของประเทศใหญ่ กลับทำบางสิ่งที่ไม่เป็นข่าว พวกเขาเริ่มซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง ช้าแต่มั่นคง เหมือนคนที่รู้ความลับอะไรบางอย่างที่โลกภายนอกยังไม่รู้ ทองคำที่เคยถูกมองว่าเป็นของโบราณ กลับถูกยกขึ้นมาเป็นเสาหลักใหม่ของความมั่นคงทางการเงิน จีนสะสมทองต่อเนื่องนับ10 เดือน รัสเซียโอนทุนสำรองจากพันธบัตรสหรัฐมาสู่ทองคำ อินเดียเพิ่มปริมาณถือครอง ท่ามกลางเสียงเงียบจากฝั่งตะวันตกที่เริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เพราะทองคำไม่ขึ้นอยู่กับการพิมพ์เงิน ไม่ขึ้นกับคำสั่งของประเทศใด และไม่สามารถถูกอายัดได้ง่าย การถือทองจึงกลายเป็นการประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจ โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด โลกเริ่มเห็นการแยกศูนย์กลางของทุนสำรองที่เคยรวมอยู่ในสหรัฐ ไปสู่เอเชียตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออกอย่างเงียบงัน ในห้องนิ่งของธนาคารกลางแห่งหนึ่ง การตัดสินใจซื้อทองเพียง1ตัน อาจสะท้อนความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระดับโลก เพราะทุกครั้งที่มีการซื้อเพิ่ม นั่นหมายถึงความเชื่อมั่นในดอลลาร์ลดลงอีกหนึ่งขั้น ทองจึงกลายเป็นภาษาที่ธนาคารกลางใช้พูดกันโดยไม่ต้องเปิดปาก หลายประเทศเริ่มรู้สึกว่าการถือเงินสหรัฐมากเกินไปคือความเสี่ยง เพราะถ้าเกิดความขัดแย้ง การถูกตัดออกจากระบบชำระเงินโลกอาจเกิดขึ้นได้ในพริบตา เหตุการณ์นั้นไม่ใช่เรื่องสมมุติ หลายชาติได้เห็นกับตาแล้วเมื่อกองทุนของบางประเทศถูกอายัด เพียงเพราะขัดใจมหาอำนาจ ทองคำจึงกลายเป็นเกราะป้องกันที่มั่นคงที่สุด ไม่อาจถูกยึด ไม่อาจถูกแช่แข็ง และไม่มีใครสร้างเพิ่มได้ตามใจ การสะสมทองจึงเปรียบเหมือนการสร้างกำแพงรอบเศรษฐกิจของตน เพื่อไม่ให้ถูกครอบงำโดยกติกาของผู้อื่น สิ่งที่น่าประหลาดคือ การซื้อทองเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจ แต่คือการส่งสัญญาณทางการเมือง โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ความเชื่อมั่นในกระดาษเริ่มจางลง และของจริงที่จับต้องได้กำลังกลับมามีความหมาย ทองคำกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญของประเทศที่ไม่ต้องการอยู่ใต้เงาอำนาจเดียว มันคือคำประกาศว่าเราจะไม่ฝากอนาคตไว้ในธนบัตรที่อีกฝ่ายพิมพ์ได้ตามใจ และยิ่งโลกเข้าสู่ความขัดแย้งมากเท่าไหร่ ทองก็ยิ่งส่องแสงแรงขึ้นเท่านั้น ในยุโรปตะวันออกมีคำกล่าวว่า ใครถือทองคือผู้ที่ยังคงเป็นเจ้าของเวลา เพราะเมื่อระบบเงินล่มเมื่อใด ทองจะเป็นสิ่งเดียวที่ใช้ต่อรองได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำมัน หรืออำนาจ ทุกอย่างกลับมาวัดกันที่น้ำหนักของโลหะสีเหลืองนี้ นักเศรษฐศาสตร์บางคนพยายามอธิบายว่า การถือทองมากขึ้นคือการสร้างสมดุล แต่บางคนกลับมองว่า นี่คือการเตรียมพร้อมสำหรับยุคที่โลกจะแบ่งเป็นหลายขั้ว เมื่อไม่มีใครเชื่อใจใครอีกต่อไป ธนาคารกลางจึงหันไปเชื่อในสิ่งเดียวที่ไม่พูดโกหก ในห้องนิรภัยใต้ดินของหลายประเทศ ทองคำถูกขนเข้าเก็บเงียบๆ ไม่มีแสงแฟลช ไม่มีข่าวออกอากาศ แต่ทุกแท่งที่เพิ่มเข้าไปคือเสียงเตือนของระบบเก่า ว่าความไว้วางใจในกระดาษกำลังหมดเวลา บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เพียงการลงทุน แต่คือการเปลี่ยนแปลงทิศทางของประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจโลกอาจกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่เงินตราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำสั่งของประเทศเดียวอีกต่อไป หากแต่กำลังค่อยๆหมุนกลับไปหาจุดเริ่มต้นเดิมของมัน จุดที่ทองคำคือรากฐานของคุณค่าทั้งหมด ทองคำในมือของธนาคารกลางคือถ้อยคำที่ไม่ต้องเอ่ย แต่ทุกประเทศต่างเข้าใจ มันคือคำประกาศอย่างสงบนิ่งว่า เราจะไม่เป็นเพียงผู้ตามในระบบอีกต่อไป และเมื่อเงาของดอลลาร์เริ่มยาวขึ้น ทองคำก็เริ่มเปล่งแสงเจิดจ้าในห้องที่เคยมืด โลกอาจกำลังเตรียมเข้าสู่การเปลี่ยนขั้วครั้งใหญ่ ที่เริ่มต้นจากเสียงกระทบกันเบาๆของแท่งทองในห้องนิรภัยใต้ดิน ซึ่งไม่มีใครได้ยิน แต่ทุกคนจะรู้ในวันหนึ่งว่า นั่นคือเสียงแห่งการเปลี่ยนยุคของโลกการเงิน จุดแตกหักของเฟด ดอกเบี้ย ดอลลาร์ และเส้นทางหลบภัย เสียงนาฬิกาในห้องประชุมของธนาคารกลางสหรัฐดังขึ้นช้าๆ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ใบหน้าของผู้ว่าการ เธอก้มลงอ่านตัวเลขเศรษฐกิจอย่างระมัดระวัง ก่อนจะเอ่ยประโยคสั้นๆ ที่สั่นสะเทือนโลกการเงิน ถึงเวลาลดดอกเบี้ย ในวินาทีนั้นตลาดทั่วโลกเหมือนหยุดหายใจ ดอกเบี้ยคือเข็มทิศของเศรษฐกิจโลก เป็นตัวกำหนดทิศทางของค่าเงิน การลงทุน และความมั่งคั่งของประชาชนทุกคน การขยับเพียงครั้งเดียวของเฟดเปรียบเหมือนการเปลี่ยนทิศของลมพายุ ที่พร้อมจะพัดพาระบบการเงินทั้งหมดไปอีกทาง ช่วงก่อนการตัดสินใจครั้งนั้น เศรษฐกิจอเมริกาเริ่มส่งสัญญาณอ่อนแรง เงินเฟ้อชะลอตัว ตลาดแรงงานทุกครั้งที่เฟดลดดอกเบี้ย เงินจะไหลออกจากสหรัฐไปหาทรัพย์สินอื่น ๆ ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ดอลลาร์จะอ่อนลงโดยอัตโนมัติ และสิ่งแรกที่ตื่นขึ้นคือทองคำ โลหะสีเหลืองตอบสนองเหมือนสัตว์ป่าที่ดมกลิ่นการเปลี่ยนแปลงได้ก่อนใคร มันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนรู้ล่วงหน้าว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในกระดาษอีกต่อไป ในเวลาเดียวกัน นักลงทุนทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าดอกเบี้ยถูกกดลงเพราะระบบไม่อาจรับแรงดันได้อีกต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นกับหนี้ก้อนมหึมาที่ทุกประเทศสะสมไว้ และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อธนาคารกลางทั่วโลกเริ่มทำสิ่งเดียวกัน เพื่อประคองเศรษฐกิจที่หมดแรง โลกการเงินเริ่มหมุนช้าลง แต่แรงเหวี่ยงกลับสูงขึ้น ตลาดทุนผันผวนเหมือนเรือที่เสียหางเสือ นักลงทุนบางกลุ่มหนีไปหาทองคำ บางกลุ่มหนีไปหาที่ดิน หรือสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ส่วนอีกจำนวนมากยังเชื่อในอำนาจของกระดาษและตัวเลขดิจิทัลที่เคยช่วยพวกเขารวยในยุคก่อน แต่ประวัติศาสตร์ไม่เคยใจดีกับคนที่หลงเชื่อในความมั่นคงของสิ่งที่ไม่จริง ทุกครั้งที่เฟดลดดอกเบี้ย โลกจะได้เห็นรอยร้าวใหม่ในผนังเดิม ราคาทองคำจึงกลายเป็นกระจกสะท้อนความกลัวของโลก ทุกครั้งที่มันพุ่งสูง แปลว่าความเชื่อในระบบกระดาษเริ่มพังทลายอีกขั้น ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ที่เคยเดินตามนโยบายสหรัฐเริ่มลังเล พวกเขาเห็นแล้วว่าการกดดอกเบี้ยไม่ใช่คำตอบถาวร มันคือยาชาที่ทำให้คนไข้ไม่รู้ว่ากำลังป่วยหนักแค่ไหน ทองคำในห้องนิรภัยจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของสติในยุคที่โลกกำลังหลงทาง ขณะที่เฟดประกาศลดดอกเบี้ยอีกครั้ง ดอลลาร์เริ่มอ่อนลงตามคาด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเหนือความเข้าใจ ทองคำทะยานขึ้นทำสถิติสูงสุด 2 รอบในวันเดียว นักลงทุนบางคนยิ้ม บางคนตกใจ แต่ทุกคนรู้ว่ามีบางอย่างในโลกการเงินกำลังเคลื่อนตัวครั้งใหญ่ ข่าวลือเรื่องธนาคารกลางบางแห่งเตรียมลดสัดส่วนการถือพันธบัตรสหรัฐ แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ข้อมูลที่หลุดออกมาจากหลายแหล่งชี้ว่า ประเทศในเอเชียและตะวันออกกลาง เริ่มโอนสินทรัพย์บางส่วนเข้าสู่ทองคำแทนการถือเงินดอลลาร์ โลกเริ่มรู้สึกถึงกลิ่นของการเปลี่ยนยุค การตัดสินใจของเฟดที่เคยเป็นกฎหมายของโลก เริ่มถูกตั้งคำถาม เศรษฐกิจสหรัฐที่เคยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง เริ่มมีแรงดึงดูดลดลงอย่างช้าๆ เหมือนดวงอาทิตย์ที่ยังส่องแสง แต่ไม่ร้อนเท่าเดิม เมื่อดอกเบี้ยลดลงจนแทบไม่เหลือที่ให้ขยับ สิ่งที่เหลืออยู่คือศรัทธา และศรัทธานั้นกำลังไหลกลับไปหาทองคำโลหะที่ไม่เคยพูด แต่ยืนยันตัวตนของมันมานับพันปี มันไม่สัญญาว่าจะทำให้รวย แต่รับประกันว่าจะไม่สูญหาย นี่คือจุดแตกหักของระบบที่เคยมั่นใจในตัวเองเกินไป จุดที่เฟดต้องยอมรับว่า พลังแห่งการพิมพ์เงินไม่สามารถแก้ความจริงของเศรษฐกิจได้ตลอดไป และจุดที่โลกเริ่มหันกลับมาหาสิ่งเดียว ที่ไม่เปลี่ยนตามคำพูดของใคร ทองคำไม่ได้เพียงขึ้นราคา แต่มันกำลังถูกเรียกกลับไปสู่ตำแหน่งเดิม ในฐานะรากฐานของคุณค่าทางเศรษฐกิจโลก และเมื่อเฟดก้าวข้ามเส้นแห่งความอดทน โลกทั้งใบก็เริ่มเดินเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้อีก ไทย จีน อเมริกา เกมทองคำในสงครามค่าเงินใหม่ โลกกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ดอลลาร์ที่เคยเป็นพระอาทิตย์ของระบบการเงิน เริ่มมีรอยหม่นอยู่รอบขอบฟ้า แสงยังส่องอยู่แต่ไม่แรงเหมือนเดิม ขณะที่ทองคำกลับเปล่งประกายจากทุกทิศ เหมือนดวงดาวเก่าที่ถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้ง ในเกมใหม่นี้ผู้เล่นหลักคือ 3 ขั้วอำนาจ อเมริกา จีน และกลุ่มประเทศเกิดใหม่ที่เริ่มลุกขึ้นยืนในแบบของตนหนึ่งคือผู้เคยเป็นเจ้าแห่งการพิมพ์เงินหนึ่งคือผู้สะสมทองคำอย่างเงียบงัน และอีกหนึ่งคือผู้เรียนรู้จะอยู่รอดท่ามกลางพายุค่าเงิน เริ่มที่อเมริกา ดินแดนที่ใช้ดอกเบี้ยเป็นอาวุธมาฝั่งจีนกลับเดินในเส้นทางตรงข้าม รัฐบาลสะสมทองคำต่อเนื่อง ราวกับกำลังสร้างปราการใต้ดินที่มั่นคงที่สุดในโลก ไม่มีการประกาศ ไม่มีการอวดอ้าง มีเพียงตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกเดือน จนโลกเริ่มสงสัยว่า จีนไม่ได้เพียงเก็บทองเพื่อความมั่นคง แต่กำลังสร้างเงินรูปแบบใหม่ที่มีทองคำเป็นรากฐาน หากวันใดพวกเขาประกาศใช้ระบบการค้าระหว่างประเทศที่อ้างอิงทอง โลกจะสั่นสะเทือนในทันที แล้วไทยอยู่ตรงไหนในกระดานนี้ ประเทศเล็กที่มีความผันผวนสูงจากค่าเงิน และเป็นศูนย์กลางของทองคำในภูมิภาค ไทยอยู่ในตำแหน่งที่ละเอียดอ่อนยิ่ง ด้านหนึ่งต้องพึ่งพาเงินดอลลาร์ในการค้าขาย อีกด้านหนึ่ง คนไทยกลับสะสมทองคำในระดับที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย ราวกับสัญชาตญาณของชาติรู้ดีว่า ของแท้อยู่ในมือประชาชน ไม่ใช่ในบัญชีของใคร เมื่อราคาทองคำโลกทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง ค่าเงินบาทแข็งขึ้นตามการไหลเข้าของเงินทุน แต่เศรษฐกิจภายในกลับชะลอ เพราะดอกเบี้ยที่ตรึงไว้นาน กลายเป็นดาบสองคม ไทยจึงต้องรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงของค่าเงิน กับการเติบโตที่เปราะบาง ทองคำในประเทศจึงไม่ได้เป็นเพียงสินค้าลงทุน แต่กลายเป็นเครื่องสะท้อนสภาวะของใจผู้คน ทุกครั้งที่เกิดความไม่มั่นคง ยอดซื้อทองเพิ่มขึ้นทันที หากมองในมุมกว้าง นี่คือสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่ใช้ค่าเงินและทองคำเป็นกระสุน อเมริกาพยายามปกป้องสถานะของดอลลาร์ด้วยการขึ้นลงดอกเบี้ย ส่วนจีนใช้ทองคำและการค้าระหว่างประเทศเป็นโล่ป้องกัน ขณะที่ไทยและหลายประเทศในเอเชีย ต้องหาทางทรงตัวระหว่างสองแรงดึงนี้ให้ได้ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การล่มสลายของสกุลใดสกุลหนึ่ง แต่คือการเปลี่ยนขั้วของความเชื่อ เมื่อผู้คนเริ่มเชื่อว่าทองคำมีค่ากว่าคำมั่นของรัฐบาล ระบบเดิมจะค่อยๆ สลายไปอย่างเงียบงัน เหมือนน้ำแข็งที่ละลายโดยไม่มีเสียง ในห้องประชุมของธนาคารกลางหลายประเทศ การตัดสินใจไม่ใช่เรื่องของตัวเลขอีกต่อไป แต่คือเรื่องของความไว้ใจ ว่าจะวางอนาคตไว้ในสิ่งที่สร้างได้ไม่จำกัด หรือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาอย่างจำกัด ประเทศที่เข้าใจความจริงข้อนี้เร็วกว่าคนอื่น คือประเทศที่จะรอดในสงครามค่าเงินยุคใหม่ โลกกำลังมุ่งเข้าสู่ระบบสองขั้วที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฝั่งหนึ่งใช้หนี้และการพิมพ์เงินเป็นพลัง อีกฝั่งใช้ทองคำและทรัพยากรจริงเป็นหลักประกัน เมื่อสองขั้วนี้ดึงกันจนถึงที่สุด ระบบเก่าจะไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีก บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้อาจไม่ใช่เพียงวัฏจักรเศรษฐกิจธรรมดา แต่คือการย้ายยุคของประวัติศาสตร์ โลกกำลังจะเข้าสู่สภาวะที่ทองคำกลับมามีอำนาจมากกว่าตัวเลขบนหน้าจอ ดอลลาร์อาจยังคงอยู่ แต่จะไม่ใช่เจ้าอีกต่อไป ส่วนจีนและประเทศในเอเชียจะค่อยๆ กลายเป็นผู้กำหนดกติกาใหม่ที่อิงกับของจริง และในมุมเล็กๆ ของแผนที่ ประเทศไทยอาจไม่ใช่ผู้เขียนกติกา แต่เราอาจเป็นผู้เข้าใจเกมได้ดีที่สุด เพราะเรารู้มานานแล้วว่าทองคำไม่ได้เป็นเพียงโลหะ แต่คือหัวใจของความมั่นคง เป็นรากเหง้าของคุณค่าที่ไม่มีวันปลอมแปลง เมื่อแสงสุดท้ายของยุคกระดาษค่อยๆ จางลง ทองคำจะกลับมาส่องประกายอีกครั้ง ในฐานะสัญลักษณ์ของความจริงแท้ และโลกใหม่ที่กำลังถือกำเนิด จะไม่ถูกกำหนดด้วยเสียงเครื่องพิมพ์เงินอีกต่อไป แต่ด้วยแสงสะท้อนของโลหะสีทองที่ไม่เคยโกหกใครเลย ตลอดหลายพันปี